โอเคสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรานะคะก็จะมาแนะนำวิธีการทำไชโป๊ผัดไข่ค่ะ ส่วนผสมหลักๆเลยก็มีไชโป๊ มีไข่ไก่ แล้วก็มีกระเทียมสับนะคะ ส่วนไชโป๊เนี่ย เราก็เอาไปทำความสะอาดมาแล้ว ล้างน้ำแล้วก็บีบให้แห้ง แล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ อยากให้ชิมไชโป๊กันก่อนนิดนึง ก่อนผัดเนาะว่ามันหวานหรือมันเค็ม เราจะได้ปรุงถูก แค่นั้นก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องของ Tongio Food ด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรก เราก็ผัดกระเทียมให้พอหอม แล้วก็ใส่ไชโป๊ลงไปผัด ผัดให้มันพอนี่ก่อนนะ ใส่ไข่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ไข่ ลงไปผัดตาม ผัดให้มันค่อนข้างแห้งนิดนึง แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลทราย แค่นี้
ว้าว
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆไชโป๊ผัดไข่ของเราทำง่ายมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ